แต่สวยอ่ะ เออ
สวยอยู่มีไฟแต่สีขาวมันเยอะไปผมจะบอกให้เอาสีแดงใส่ตรง
เออ เนาะ เอาสีแดง
เออสีแดงใช่ใช่ครับ
ล่างๆใช่ไหม ข้างล่างหน่อย นี่สวยอ่ะ สีแดงสีเขียวหน่อย
ใช่ครับมันสีขาวมันมันแสบตาไปมันจะมองเหมือนสว่างไป ไม่เหมือนจะหลุด
หลงหลงหลงเมื่อกี้หลงดูก็รู้เลย แดงแดงข้างบนพี่แดงข้างบนเห็นแล้วเขียวข้างล่าง up อีกหน่อยไหมพี่
up อีกผมว่าน่าจะ up อีกนะ เพราะว่าหัวมันหนัก
ผมว่ามันหัวเบาไปนะ
พี่โจ้เห็นชุดอยู่
เห็นแต่เป็นลูกไฟลอยพี่
ไม่หลุด up หน่อย พลาดเนาะ โอ้ย
เออเวลาเร่งพอดีพี่
เวลาเล่นไม่ไม่เหินไม่ drop ไง โอเคจัดห้าแล้วลงเลยโอ้ย
อ่ะ ลงเลยพี่ landing landing ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ระวังหลงแล้ว
landing ลงเลยพี่
โอเค
เอาไฟสีขาวลงออกแค่นั้นแหละ
โอเคตัดคันเร่งเลยพี่
เอาไฟสีขาวที่ตัวลำลง
ลงปลอดภัยไม่ไหน
ไม่ทราบเลยอีกรอบนึง
อ่าไปอีกรอบหนึ่งยังไม่ตรง
up พอดีแล้วเนาะผมว่ากำลังพอดี
อ่ากำลังพอดี
ต้องต้องดึง up ช่วยไหมพี่
ดึงอยู่
ดึงเยอะไหม
ดึงพอสมควร up อีก หัวมันหนัก
เอาลงเลย
ดีขึ้นไหมพี่
ดีขึ้นละลงด้านนู้นก็ได้
อ๋อดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
โอเคดีขึ้นละ
ดีขึ้นทำไมมันเอ้ยเอ้ยล่ะถ้าดีขึ้นอะ
มันต้องมีแรงเติมด้วยไง
เออมันเบาไม่ได้เบาหัวไม่ได้เหมือนจะสตอนลงเลย
ยังไม่ได้เลย ใช่ใช่
ใช่
มันต้องมีโอเค
หัวหนัก
เหมือนกับปีกบิน
ภาพแล้วพี่โอเค
หัวหมู
ลงเลยปลอดภัยลงเลย
ไม่หมูเลย ไม่หมูเลยพี่โจ้
ก็ไม่หมูดิพี่ผมถึงไม่บินไม่สังไม่ได้อะมันสังก็สังแงอีกรอบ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 
สวยไม่เป็นไรลงไกลเอา
ว้า
เอ
ว
เออ
อ